ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวค่าพลังนะครับผม Player of the Week นะฮะรีวิวค่าพลัง Player of the Week นะครับผมว่าใครเท่าไหร่นะฮะ มาคนแรกเลยแล้วกันนะไปให้ไวนะครับผม โจฮาร์ทนะครับผมโจฮาร์ทมาอยู่กับเซลติกเลยนะ ฮะก็น่าจะเซฟน่าดูแหละถึงขั้นติดนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะฮะก็น่าจะโหดแหละแต่ก็ ค่าพลังตรงนี้กระโดด72นะฮะกระโดด72ประสบตู80นะจับบอล79ปัดบอล75นะครับผมก็ถือว่าโอเคมันก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะก็ไม่ได้เยอะมากนะสำหรับโจฮาร์ทแต่ฟอร์มดีไงฟอร์มดีก็เลยติดนะครับผมโอเค นะฮะ แล้วก็มี โรเบโตเปเรรานะฮะเปเรรา RMF 90 บูลแล้วน่าจะ93นะครับผมบูลแล้วน่าจะ93นะฮะ ยืนได้หลายตำแหน่งนะหน้าต่ำกลางรุกกองกลาง RMF LMF ได้หมดเลยนะ ฮะ ตรงนี้ขอโหดหน่อย ทำเกมรุก80 บอลทรน88เลี้ยงบอล82แล้วบอลกับตัว84แล้วก็ส่งสั้น80เปิดบอล78นะฮะจบสกอร์77ออกแนวครองบอลทำเกมรุกซะมากกว่านะครับผมมี speed 80 speed ต้น84นะฮะแล้วก็ stamina 80นะครับผมตรงนี้คือ90หมดนะจะไม่พูดแล้วกันนะติดเป็นสไตล์เพราะว่า feature จะเป็น90หมดเลยถ้าเป็น Player of the Week นะครับผมโอเค เปเรราผ่านไปนะครับผมก็จะมี จามาริโอนะเบนฟิก้า LMF 91บูลเลน่าจะ94นะฮะน่าจะ94คนนี้ก็คล้ายๆเหมือนเปเรราเลยนะทางเกมรุก82 ball control 89เลี้ยงบอล85แล้วบอลกับตัว85ส่งสั้น86เปิดบอล82นะก็ถือว่าใส่ครองบอลแล้วก็ทำเกมรุกนะฮะจบสกอร์74จบได้นะความโค้ง81อันนี้เพิ่มขึ้นมานะ speed เนี่ยยังสู้มาริโอไม่ได้นะเมื่อกี้เอ้ยยังสู้เปเรราไม่ได้ นะฮะ speed 74 speed ต้น73พลังการยิง79 stamina 81มี balance 79นะครับผมก็ถือว่าโอเคเป็นนักเตะระดับ ที่แบบกลางๆอ่ะค่าพลังไม่ได้สูงมากกลางๆนะครับผมกลางๆแต่ก็เล่นดีนะครับผมเล่นดี นะฮะมา มีเบอร์ไวนะครับผมได้มาเลยสดๆนะ91 LWF นะฮะบนแล้วก็น่าจะ94นั่นแหละนะ94คนนี้ก็มีทีเด็ดอยู่นะครับผมมีทีเด็ดอยู่นะทำเกมรุก77 ball control 83เลี้ยงบอล85นะฮะขอแบบหลักๆเลยแล้วกันนะครับผม แล้วบอลกับตัว78ส่งสั้น76เปิดบอล71จบสกอร์76ความโค้ง77นะฮะ speed 88 speed ต้น87พลังการยิง82นะครับผมแล้วก็มี balance ที่แบบขึ้นไป90เลยนะ balance 90แล้วก็ stamina 83นะสำหรับเบิร์กไวนะครับผม มาคนต่อไปนะฮะ มี โทนี่นะครับผมมีวานโทนี่นะฮะ93กองหน้า boost น่าจะ96 96ก็ถือว่าเยอะนะ เยอะนะ96เนี่ย นะเป็น5ดาวด้วยนะทำเกมรุกนะครับผม ทำเกมรุก86 ball control 77เลี้ยงบอล74และบอลกับตัว79เปิดบอล72เอ้ยส่งสั้น72เปิดบอลเนี่ย67เปิดบอลไม่ได้เลยแต่จบสกอร์ดีนะครับผมจบสกอร์85ลูกโหม่ง85ลูกโหม่งก็ได้ด้วยนะฮะ aggression 83 speed 82 speed ต้น82พลังงานยิง77แล้วก็กระโดด90ได้อยู่นะยิงก็ได้โหม่งก็ดีนะคนเนี้ยนะแข็งแกร่ง84 balance 72 stamina 82ก็เป็นทีเด็ดหลายอย่างอยู่ลูกโหม่งอาจจะทีเด็ดเลยนะครับผมกระโดดค่อนข้างสูง speed ได้โอ้โหได้หลายอย่าง นะได้หลายอย่างจบสกอร์ความเร็วแล้วก็ลูกโหม่งดีนะคนเนี้ยนะดีนะครับผมชิเวลครับผมนะ93 boost แล้วก็96นะประมาณ96แบ็กซ้ายของเชลซี นะฮะเชลซีก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ทุกคนก็โดนปลดแบบสายฟ้าแลบครับผม ไม่คิดว่าจะโดนปลดจริงนะ คือแบบพลาดไม่ได้เลยว่ะไม่โดนเลยอะ ทางเกมรุก74 ball control 81เลี้ยงบอล84แล้วประกอบตัว81ส่งสั้น79เปิดบอล87โอเคอยู่นะเอาในเกมรุกซะมากกว่าเกมรับขึ้นเกมดีนะคนเนี้ยนะฮะ ความโค้ง76ทำเกมรับอยู่ที่71 engagement 78 tackling 75 aggression 78ก็ออกแนวเกมรุกซะเยอะกว่านะฮะ speed 85 speed ต้น86พลังการยิง80กระโดด85อุ้ยดีว่ะ balance 79แล้วก็ stamina 89ดีหมดเลยอ่ะคนเนี้ย นะฮะดีนะครับผมค่อนข้างดีเลยนะฮะโอเค ชีวิตผ่านไปนะครับผมมาคัตนะครับผม มาคัตเรดฟอร์ดคนนี้ยิงไป2ลูกติดเลย boost แล้วก็น่าจะ94นะฮะ น่าจะ94แต่ค่าพลังเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นเฉพาะทางนะครับผมทำเกมรุก81 ball control 84นะฮะเลี้ยงบอล79ระเบิดกับตัว77ส่งสั้น71เปิดบอล74จบสกอร์75ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมความโค้ง80แต่ตรงนี้ก็ทีเด็ดนะครับผม speed กับ speed ต้นเนี่ย90แล้วก็พลังการยิง90คือยิงแรงอ่ะนะไม่คมก็จริงแต่แรงอ่ะนะครับผม น่าเอานะน่าโดนนะเรดฟอร์ดนะฮะกระโดด71แข็งแกร่ง74 balance 76แล้วก็ stamina 77 stamina อาจจะไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ก็กองหน้าอาจจะไม่ได้วิ่งเยอะหรอก นะครับผมมาคัด นะฮะกุนเด้ครับผมนะฮะ กุนเด้ก็โอ้โห boost เลย98เลยนะเอ้ยไม่ใช่98ดิ97แบ็คขวาด้วยนะ ยืนตำแหน่งแบ็คขวา นะฮะ boost เลย97คนนี้อุ้ยแบ็คขวา น่าจะเดือดอยู่นะกุนเด้เนี่ย นะฮะ น่าจะเดือดอยู่ ball control 78 เลี้ยงบอล 77 และบอลกับตัว 78 นะครับผม ก็เกมรุกอาจจะไม่เท่าไหร่นะฮะ ส่งสั้น 82 เปิดบอล 81 นะครับผม แล้วก็มีจบสกอร์ขอไม่นับแล้วกันนะลูกโมงได้นะโมง 79 ความโค้ง 71 เกมรับดีนะออกไปทางแนวเกมรับเยอะกว่าเกมรุกนะครับผมเกมรับ 86 engagement 86 tackling 87 aggression 85 ถือว่าดีนะครับผม speed 83 speed ได้ด้วยนะเนี่ยนะขึ้นเกมได้บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นเกมรับ เน้นแบบเปิดบอลสองสั้นเห็นไหมเปิดบอลสองสั้นค่อนข้างดี นะฮะ speed 83 speed ต้น 79 พลังการยิง 76 กระโดด 94 นะครับผม โอ้โหแบ็คขวากระโดดสูงเนี่ยไม่น่ามีนะ <laughs> กุนเด้นี่แหละนะครับผม โอ้โห กระโดด 94 เลย แข็งแกร่ง 84 balance 76 stamina 84 โคตรเลยอะโคตรดีนะเนี่ย เอาจริงๆ เปิดบอลก็ดี กระโดดก็ดี นะฮะ ดีนะ โอ้โห โอ้โห assist 2ลูกนะครับผม ใส่ทีมเก่า กุนเด้ นะฮะ แล้วก็มี ราฟาเอลเลียวนะครับผมLMF 94 boost น่าจะ 97 97 ก็เยอะนะเอาจริง นะฮะทำเกมรุก 83 ball control 84 เลี้ยงบอล 93 เลยนะฮะ แล้วประกอบตัว 82 พวกครองบอลดีมากส่งสั้น 73 เปิดบอล 71 จบสกอร์ 84 จบสกอร์ก็ได้วะนะจบสกอร์ก็ดี จบสกอร์ดีกว่าส่งอ่ะ นะลูกโหม่ง 71 ความโค้ง 78 speed 92 speed ต้น 92 โอ้โห จี๊ดจังวะนะ พลังการยิง 88 กระโดด 75 แข็งแกร่ง 83 balance 87 แล้วก็ stamina 79 จี๊ดจังวะคนเนี้ย นะครองบอลดีความเร็วโหจี๊ดจ๊าดเลยอะ จี๊ดจ๊าดเลยอะคนเนี้ยยิงดีด้วยนะ นะราฟาเอลเลียว นะครับผมมาว่ะ มาว่ะนี่ไงนะชูอามินี่โคตรอยากได้เลย สายมาดริดนะครับผมเด็กใหม่มาคือโคตรดีอ่ะนะตัวแทนมาคาเซมิโร่เลยอ่ะ นะฮะ โอ้โห มา 94 กลางรับนะครับผม boost ก็น่าจะ 97 นะฮะน่าจะ 97 คนนี้ก็ทำเกมรุก 71 ball control 85 เลี้ยงบอล 78 และประกอบตัว 82 สองสั้น 86 เปิดบอล 85 แล้วก็สั้นดีครองบอลดีนะครับผมจบสกอร์ไม่ต้องพูดถึงไม่ดีหรอก <laughs> มันไม่ใช่สายจบสกอร์ลูกโหม่ง 78 ความโค้ง 74 เกมรับ 80 นะครับผมเกมแมน 76 tackling 85 aggression 82 นะครับผมก็ ครองบอลดีเกมรับแน่นนะครับผมสายดุดันด้วยนะ speed 78 speed ต้น 71พลังการยิง 76 กระโดด 81 แข็งแกร่ง 88 balance 72 stamina 86 ก็ค่าพลังโดยรวมก็ได้ทุกอย่าง เกมรุกได้ไหมได้ดิ นะเกมรุกได้นะ เกมรุกได้ครองบอลส่งสั้นได้ยกเว้นจบสกอร์เกมรับดี speed พอได้กระโดดแคือดีอ่ะ โดยรวมแล้วดีอ่ะ ดีทุกอย่างอ่ะ มันไม่ได้แบบเด่นเฉพาะทางเหมือนแรดฟอร์ดที่แบบ speed อย่างเดียวเน้น speed อย่างเดียวกูดีแค่ speed กูมีทีเด็ดอะไรเงี้ย แต่ชูอาเมนี่เนี่ยค่อนข้างที่แบบโดยรวมแล้วค่อนข้างดีนะครับผม โดยรวมแล้วค่อนข้างดีนะฮะ ได้ทุกอย่างมานะฮะ คนสุดท้ายนะครับผม คิมมินแจนะฮะ 82เอ้ยไม่ใช่82เดี๋ยว92 boost แล้วน่าจะ95กองหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแข็งแกร่งจังวะ <laughs> กองหลังสองสั้น72เปิดบอล77ลูกโหม่ง82ลูกโหม่งดีนะเกมรับ79 engagement 80 tackling 78 aggression 85 speed 87 speed ต้น72นะฮะกระโดด86แข็งแกร่ง90เชี่ยคือแกร่งสุดในชุดนี้ แกร่งสุดในชุดนี้แล้วนะครับผมคิมมินแจนะฮะคนที่เร็วสุดในชุดนี้น่าจะเป็นเลอาอะใช่ปะ92น่าจะเป็นเลอาหรือมีอีกปะน่าจะไม่มีแล้วนะเร็วสุดน่าจะเป็นเลอานะฮะน่าจะเป็นเลอาที่เร็วสุดอะนะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวค่าพลัง Player of the Week ของสัปดาห์นี้นะฮะก็น่าเล่นไหมเลอาเนี่ยน่าเล่นนะครับผมกุนดี้อย่างเงี้ยแรดฟอร์ดอย่างเงี้ยโอ้โหแต่น่าสนใจเยอะนะน่าสนใจเยอะนะนะฮะน่าสนใจเยอะแรดฟอร์ดคุนดี้เลอาชูอาเมนี่อย่างเงี้ยดีนะนะครับผมสายแบบไม่ต้องอัพเวลอ่ะคือจับลองเล่นได้เลยอ่ะนะสบายนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.